ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบันนังสตานิคมพัฒนาภาคใต้ 1 อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา อาสามาช่วยสอนทั้งภาษาไทย ทักษะอาชีพที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ในฐานะครูชุมชนด้วยความภาคภูมิใจแบบนี้เสมอ หลังจากโรงเรียนบันนังสตานิคมพัฒนาภาคใต้ 1 ร่วมกับชุมชนและศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายะลาเขต สอง นำระบบการสอนแบบไตรภาคีมาใช้ที่นี่เมื่อกว่า สอง ปีก่อน
ก็รู้สึกดีใจค่ะเห็นแม่ทุกคนมาแม่ตัวเองก็มาด้วยก็ดีใจค่ะจะเน้นเรื่องการอ่านการเสียงควบกล้ำค่ะ ก็เมื่อก่อนไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือค่ะ <laughs> แต่ก็พอคุณแม่สอนว่า หนังสือดียังไงมีประโยชน์ยังไงก็ เริ่มอ่านหนังสือการ์ตูนก่อนนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นก็เป็นหนังสือต่างๆทั่วไปค่ะ
ที่เราต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คือทรัพยากรบุคคล ทรัพยากรบุคคลก็คือความรู้ของชาวบ้าน เพราะว่าถ้าหากว่าเรานำชาวบ้านเข้ามาโรงเรียนได้ คือเขาเขาจะช่วยเราเต็มที่ แล้วตัวชาวบ้านเอง เขาก็มีความรู้ด้วยณจุดจุดนี้ เราใช้เกียรติซึ่งกันและกัน เราไม่มีคำว่าครู ไม่มีคำว่า ผู้ผู้ปกครองนะคะ ทุกคนคือคนเหมือนกัน เราให้เกียรติเขาเราเรียกว่าครูชุมชน
การสอนแบบไตรภาคีมีส่วนทำให้เด็กๆมีความสุขจากการเรียนรู้ ไม่ว่าจะนอกห้องหรือในห้องเรียน ไม่ว่าจะสาระวิชาใด จนถึงการสร้างสรรค์ศิลปะที่จรรโลงจิตใจ และคว้ารางวัลมากมาย ให้กับโรงเรียนบันนังสตานิคมพัฒนาภาคใต้หนึ่งอีกด้วย
เรียนฟรีเรียนดีที่แดนใต้ มอบหนังสือดีน่าอ่าน ส่งมาตามที่อยู่นี้ด่วน